ไปใส่ยาย
จ้าประจำรอบหน้าปังกันเด้อจ้าปีนี้ ไปใส่รอบล่องเบิงสิได้กับปูบอ ลงไปยามมันก่อนเด้อจ้า รอบข้างข้างหน้านี่นะจ้า ข้างข้างหน้าปีนี้เขาเห็นหน้าปังเด้อค่ะ หน้าแม่พ่อนะเฮ็ดได้ทุกปีจ้ะ ปีหนึ่งสองเทือค่ะ นี่คือหน้าปังหน้าปีกับจักน้อยกับดาเกียวหน้าปังเลยกับ ดำหน้าปีจ้ะ ทงไฮทงหน้าบรรยากาศแน่นี่เลยจ้า มีความสุขด้วยจ้า เด้อจ้า ทุกคนยามรอบกันเด้อค่ะ โอ้ สมมานแท้อันนี้ก็ดี พูดอ่ะ ไปสองโถ โอ้ยได้จ้ะได้ ก็ได้ปนอยู่ที่บ่ หน้าปังก็ดี ก็ได้ปนอยู่สองตายายก็ดี แต่หากบ่ได้ขายคือหน้าปีเด้อจ้า หน้าปีมันสิได้เทื่อละโล ก็ได้ปนอยู่จ้า เด้อจ้าทงหน้าแม่พ่นนะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อค่ะที่มายามรอบดักปูจ้า โอ้ยนานนานนาหน้าปังนี่มันบ่ค่อยได้เด้อจ้า นี่คือทงหน้าแถวบ้านแม่พ่นเด้อค่ะ นี่ที่ใส่รอบดักปูนี่แต่ทงหน้าแม่พ่นเองค่ะ เพิ่นเฮ็ด ปีหนึ่งเฮ็ดสองเทื่อเด้อจ้านี่คือหน้าปัง หน้าปังก็ได้เข่าอยู่จ้าแต่ส่วนหน้าปังเพิ่นเฮ็ดและขายจ้า แต่หน้าปีเฮ็ดแล้วส่วนมากสิเอาไว้กินกันเด้อค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า งามบ่จ้า ตัวนี้นะ เด้อแม่พรสิยามรอบดักปูจ้า โอ้ ได้คือกันเว้ย ได้สองตัว อันนี้มันก็พอได้อยู่จ้า มาเบิ่งนำกันเด้อ อันนี้คือนาปังเด้อจ้า นาปีแม่พรก็ใส่ไป นาปีมันสิหลายกว่านาปังจ้า อันนี้มันบ่ค่อยหลายนาปังนะ มันเข้าฮูเบิด พอได้ป่นอยู่